สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนครับวันนี้ใครที่เป็นสายตามเชียร์นักกีฬาไทย ในเวทียุโรปบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเพราะเราจะพาไปพูดถึงฟอร์มสุดเดือดของบีมพิมพิชยาที่โชว์ของแท้ของจริงในเกมวอลเลย์บอลยุโรปแม้ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ให้กับทีมแกร่งจากอิตาลีแต่ฟอร์มส่วนตัวของบีมต้องใช้คำว่าโหดมากจริงๆเกมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญของบีมในเวทียุโรปเพราะต้องเจอกับทีมจากอิตาลีที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบทีมแน่นเกมรับเหนียวและประสบการณ์ระดับท็อปของทวีปบรรยากาศก่อนเกมกดดันตั้งแต่ยังไม่เริ่มเสียงเชียร์ในสนามดังกระหึ่มและสายตาของแฟนๆจับจ้องมาที่หัวเสาตัวเก่งจากไทยอย่างบีมว่าวันนี้เธอจะรับมือกับบล็อกอิตาลีได้แค่ไหน เริ่มต้นเซตแรกเกมเป็นไปอย่างสูสีทีมจากอิตาลีเน้นเสิร์ฟกดดันรับบอลแรกให้บีมต้องขยับออกจากตำแหน่งบ่อยแต่ทันทีที่บอลเข้ามือบีมไม่ลังเลโจมตีเต็มแรงลูกตบหัวเสาทะลุบล็อกเรียกเสียงฮือฮาทันทีแต้มแรกๆของทีมมาจากบีมแทบทั้งหมดทั้งตบตรงตบอ้อมบล็อกและลูกหยอดที่อ่านเกมได้ขาดอย่างไรก็ตามทีมอิตาลียังเหนือกว่าในเรื่องความสม่ำเสมอปิดเซตแรกไปได้ก่อน เซตที่สองคือช่วงเวลาที่บีมเริ่มโชว์ของอย่างแท้จริงเกมรับของอิตาลีเริ่มจับทางได้แต่บีมปรับตัวเร็วมากเปลี่ยนมุมตบเล่นลูกฉลาดมากขึ้นไม่ฝืนทุกบอลและเลือกจังหวะโจมตีที่คมสุดๆมีหลายจังหวะที่บีมเจอบล็อกสองแต่ยังสามารถตบผ่านมือบล็อกได้แบบเฉียบขาดคะแนนไหลมาเรื่อยๆจนแฟนๆในโซเชียลเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวันนี้บีมมาแบบไม่กลัวใคร เซตนี้สกอร์เบียดกันตลอดทีมอิตาลีใช้บอลเร็วและบอลผสมกดดันแนวรับแต่ทุกครั้งที่ทีมของบีมต้องการแต้มสำคัญบอลก็มักจะถูกส่งมาที่บีม และเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังปิดแต้มด้วยลูกตบเต็มแรงจากแดนหลังแต่สุดท้ายปลายเซตทีมอิตาลีอาศัยประสบการณ์เฉือนเอาชนะไปแบบหวุดหวิด เข้าสู่เซตที่สามเกมเริ่มหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบีม โดนจับตายมากขึ้นบล็อกอิตาลีขยับเร็วและอ่านทางได้ดีแต่ถึงอย่างนั้นบีมยังหาทางทำคะแนนได้ทั้งลูกตบมือเดียวเร็วๆและการเล่นลูกผสมกับตัวเซตเกมนี้สิ่งที่เห็นชัดคือความกล้าและความมั่นใจของบีมไม่มีอาการเกรงคู่แข่งแม้แต่น้อยต่อให้ทีมตามเธอก็ยังขอบอลและรับบทตัวทำคะแนนหลักเหมือนเดิม ในเซตนี้บีมทำแต้มสำคัญหลายครั้งไล่สกอร์กลับมาใกล้เคียงแต่ทีมอิตาลียังคงรักษามาตรฐานเกมรับได้ดีปิดพื้นที่แดนหลังแน่นทำให้ลูกตบหลายครั้งของบีมถูกขุดขึ้นมาได้อย่างไรก็ตามสถิติส่วนตัวของบีมพุ่งขึ้นเรื่อยๆจนแต่ สิบเก้า แต้มกลายเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมในเกมนี้ เซตสุดท้ายแม้แรงจะเริ่มตกจากการแบกทีมมาตลอดทั้งเกมแต่บีม ยังสู้เต็มที่ทุกแต้ม ที่ได้มาคือการกัดฟันสู้จริงๆมีจังหวะหนึ่งที่บีมกระโดดตบใส่บล็อกสามของอิตาลีบอลยังตกในสนามอย่างเหลือเชื่อทำเอาคนดูทั้งสนามปรบมือให้แม้สุดท้ายทีมจากอิตาลีจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้แต่ภาพของบีมในเกมนี้คือภาพของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ หลังจบเกมโลกโซเชียลแทบแตกแฟนวอลเลย์บอลไทย เข้าไปคอมเมนต์ ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามหลายคนบอกว่า แพ้ไม่เป็นไรแต่ฟอร์มแบบนี้คือชนะใจคนดู บางคนยกให้บีมเป็นหนึ่งในหัวเสาที่น่าจับตามองที่สุดของลีกยุโรปตอนนี้แม้แต่แฟนต่างชาติ ยังเข้ามาชื่นชมเรื่องพลังการเล่นความดุดันและหัวใจนักสู้ของเธอ มีคอมเมนต์จากแฟนยุโรปที่บอกว่าถ้าบีมได้อยู่กับทีม ที่ระบบเข้าที่มากกว่านี้เธอสามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลยและอีกหลายเสียงมองว่าบีมกำลังพัฒนาขึ้นทุกนัด ทั้งการอ่านบล็อกการเลือกจังหวะ และความนิ่งในเกมใหญ่ มองไปข้างหน้าสิ่งที่น่าติดตามคือบีม จะรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อเนื่อง แค่ไหนเกมถัดไปเธออาจเจอทีมที่สไตล์แตกต่างออกไปซึ่งจะเป็นบททดสอบใหม่ ทั้งเรื่องเกมรับที่หลากหลายกว่า และความเร็วของบอลที่สูงขึ้น ถ้าบีมยังเล่นด้วยความมั่นใจแบบนี้โอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ในลีกยุโรปยังเปิดกว้างแน่นอน สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนจากเกมนี้คือบีมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย สามารถยืนหยัด และสู้กับทีมระดับท็อปของยุโรปได้แบบไม่เป็นรองแม้ผลการแข่งขัน จะไม่เข้าข้างแต่ผลงานในสนามคือคำตอบทั้งหมด และเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในเส้นทางอาชีพของเธอที่ทำให้ทั้งยุโรปต้องหันมามองชื่อ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ อย่างจริงจังมากขึ้น